สวัสดีครับ ก็มาที่แนวข้อสอบปลายภาคที่เหลือนะครับ ต่อไปคือข้อ ห้าสิบสาม นะครับ ก็คือเรื่องของเกษตรอินทรีย์ นะครับ เกษตรอินทรีย์เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของการงดการใช้สารเคมีนะครับในการเกษตร แล้วก็ งดเรื่องของการตัดต่อ พันธุกรรม นะครับในพืชนะครับคราวนี้สารเคมีเนี่ยมันก็จะมีทั้งที่เป็นการใช้ปุ๋ย นะ แล้วก็เรื่องของการกำจัดศัตรูพืช นะครับ ก็คือจะไม่ใช้สารสารพิษหรือสารเคมีในการทำการเกษตรเลย นะครับ อันนี้คือเกษตรอินทรีย์นะครับ ต่อไป ห้าสิบสี่ นะครับ คือสาเหตุ ของ วิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับของวิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมในทุกวันนี้นะครับหนึ่งก็คือ การเพิ่มขึ้นของประชากร นะ การเพิ่มขึ้น ของประชากร นะครับ เมื่อเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ เรื่องของความต้องการสินค้าแล้วก็บริการถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะนำไปสู่เรื่องของ การเกิดขึ้นมาของอุตสาหกรรมนะซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลง นะครับ เปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิต นะครับ ให้ให้การผลิตนั้นเร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้นนึกออกไหม เพราะฉะนั้น มันก็จะเนี่ยตอบสนองความต้องการทั้งสินค้าแล้วก็บริการของประชาประชาชนเนี่ย ได้นะครับ เพราะประชากรมากขึ้นถูกไหมตรงนี้ก็เลยต้องต้องสอดคล้องกันนะครับ คราวนี้สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่มันจะเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือเรื่องของเทคโนโลยี ซึ่ง ทั้งเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยให้อุตสาหกรรมเนี่ยมีความ ผลิตได้มีมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความทันสมัยมากขึ้นอะไรพวกนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแต่เทคโนโลยีก็มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบ นะอ่าประมาณนี้ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ การขยายตัว ทางเศรษฐกิจ นะครับ เอ่อเราจะให้ประเทศเนี่ยมีมีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ย นะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของต้องส่งเสริมการผลิต นะส่งเสริมการผลิต คราวนี้ พอส่งเสริมการผลิตเนี่ยมันก็จะกลับไปที่เรื่องของอุตสาหกรรมอีกครั้งหนึ่ง แล้วอุตสาหกรรมจริงเนี่ย มันส่งผล จริงๆแล้วส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับกับสิ่งแวดล้อมนะส่งผลเสีย เพราะว่าอุตสาหกรรมเนี่ย มันทำให้ผลิตได้เร็วขึ้นนะครับ เทคโนโลยีทำให้การผลิตมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทุกโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องมีของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสีย อากาศเป็นพิษ หรือว่ามลพิษที่มันลงไปสู่ดินอะไรพวกนี้ นะครับ มันก็จะเป็นเป็นลูกโซ่กันไปเรื่อยๆ คือมีผลต่อเนื่องกันไป นะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐาน นะครับ โครงสร้างพื้นฐาน ก็คือพวกไฟฟ้าประปาอะไรพวกนี้ก็ทำให้เกิด เขาเรียกว่าการขยายตัวของ ของเมืองหรือว่าของอะไรพวกนี้ที่แบบว่าทำให้เกิดการทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นทำลายป่าทำลายพื้นที่ ชายฝั่งอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นผลเป็นผลกระทบ ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือข้อห้าสิบสี่ นะครับ ต่อไปห้าสิบห้าพูดไปแล้วนะครับ ข้อห้าสิบหก เดี๋ยวครูข้ามไปก่อนนะครับ ไปที่ห้าสิบเจ็ดก่อนนะครับห้าสิบเจ็ดก็คือเรื่องของพิธีกรรม ความเชื่อ นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต นะครับเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตหรือ อาชีพของคนซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยวิถีชีวิตหรืออาชีพของคนไทยเนี่ยนะครับมันจะส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของการเกษตร นะครับเป็นเรื่องของการเกษตร ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วนะ มันก็เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวข้องกับสภาพภูมิศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นภูมิอากาศหรือว่าภูมิประเทศนะครับ คราวนี้ มันก็จะมีหลายพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้อย่างเช่น ภาคอีสานเนี่ยก็จะมีพิธีอย่างเช่นบุญบั้งไฟ หรือแห่นางแมวใช่ไหม พวกนี้ จะเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของการขอฝน ให้ตกต้องตามฤดูกาล นะครับหรือถ้าเป็นบ้านเราก็คือเรื่องของการทำขวัญข้าวใช่ไหม ในภาคกลางก็คือในแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีมีสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้น แต่ละภาคก็จะมีวิถีชีวิตหรือว่าอาชีพที่แตกต่างกันไป ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้ พิธีกรรมต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนก็คือไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีผลกระทบเป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องกัน นะครับ ต่อไปห้าสิบแปดก็คือเรื่องของการป้องกัน แล้วก็แก้ไขนะครับพื้นที่ น้ำท่วมนะครับการป้องกันแล้วก็แก้ไข พื้นที่น้ำท่วมเนี่ย หลักๆแล้วนะครับหนึ่งก็คือการปลูกหญ้าแฝก นะ ก็คือกันดินถล่มนะครับ สอง ก็คือการทำแก้มลิงก็คือ ที่รับน้ำตอนน้ำท่วมนะครับ แล้วก็สามก็คือเรื่องของการขุดลอกคูคลองนะครับ ขุดลอกคูคลองนะครับ อันนี้คือข้อห้าสิบแปด ห้าสิบเก้านะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นของเอ่อปรากฏการณ์เรือนกระจกนะครับ จุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์เรือนกระจก ก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่เรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ นี่คือข้อ ห้าสิบเก้า แล้วก็สุดท้ายที่ข้อ หกสิบ นะครับ หกสิบ เนี่ยก็คือผลกระทบนะจากภาวะโลกร้อนนะครับ ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนเนี่ยหลักๆแล้วนะครับ หนึ่งก็คืออุณหภูมิเนี่ยของโลกเนี่ยสูงขึ้นนะครับ สองคือเมื่อสูงขึ้นแล้วเนี่ยน้ำแข็งที่อยู่ที่ขั้วโลกเนี่ยละลายนะครับทำให้น้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งผลต่ออากาศที่มีความแปรปรวนไปทั้งโลกเลยนะครับ อันนี้คือข้อสอบข้อ หกสิบ นะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง